หน่วยดิบพี่น้องอ่าหน่วยดิบจะเป็นลักษณะจังซี่ครับนี่ครับ อ่าครับ อ่ามันเริ่มแก่พี่น้องมันเริ่มแก่มันก็จะแตกออกสิครับผม นี่มันจะแตกออกนะครับ นี่ครับเป็นกลีบมาครับข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับนะครับผม ปั๊บอืมพี่น้อง นี่ครับ เราจะกินให้เบิ่ง อืม มันพี่น้องมัน อืม อืม ครับผม สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับผมนอกที่เขามารับชมในช่องกบน้อยเกษตรเจเนเรชั่นครับผม สำหรับมือเนาะพี่น้องเนาะอ่ากบน้อยก็นั่งไว้ต้นไม้พี่น้องนะครับนี่คือต้นไม้นะครับผมเนาะอ่าที่ผมนั่งอยู่พี่น้อง นี่คือต้นอะไรรู้ไหมครับนี่คือต้น ถั่วชนิดหนึ่งพี่น้องโอ้โหนะครับหลายๆคนคงสิงงครับถั่วอะไรถึงมันต้นใหญ่ขนาดนี้นะพี่น้องเนาะอ่านี่คือต้น วอลนัทพี่น้องนะครับนี่คือลูกวอลนัทนะครับผมอ่าเมื่อนี้กบน้อย จะมาเก็บวอลนัทเด้อพี่น้องเนาะอ่านี่ครับจะเก็บใส่ถังนี่นะพี่น้องเนาะ อ่าต้นวอลนัทก็มันก็เกิดอยู่ข้างๆของงัวของกบน้อยนะครับผมเมื่อนี้ก็เลยจะมาเก็บวอลนัทพี่น้องนี่ครับ หลายๆคนคงจะรู้จักนะครับ ลูกวอลนัทนะครับผม นี่ครับ ทำไมกบน้อยถึงเรียกว่าถั่วนะครับผมทางที่มันต้นใหญ่เป็นเหมือนผลไม้ขนาดนี้เนาะพี่น้องเนาะดูลักษณะใบของมันดีครับโอ้โหนี่ครับ นี่คือใบนะครับ อ่าจากที่ผมไปศึกษาข้อมูลนะครับผมอ่าทางส่อง YouTube ต่างๆหรือในอินเทอร์เน็ตใน Google นะครับผมเนาะอ่าเขาบอกว่าอ่าลูกวอลนัทมันก็คือถั่วชนิดหนึ่งเนาะเป็นพืชตระกูลถั่วนะครับอ่าเพราะว่าอ่าข้างในพี่น้องเนาะอ่ามันก็จะกินข้างในมันนะครับอ่าพวก อ่าเนื้อมันข้างในลักษณะมันก็เป็นเหมือนถั่วเหมือนอะไรพวกธัญพืชธัญญาหารอะไรพวกนี้นะครับอ่าเขาก็เลยว่ามันเป็นถั่วชนิดหนึ่งนะครับผมอ่านี่ก็คือลูกวอลนัทนะครับผมเนาะอ่านี่คือวอลนัทนะครับอ่านี่คือหน่วยดิบพี่น้องอ่าหน่วยดิบจะเป็นลักษณะจังซี่ครับนี่ครับ อ่าครับ อ่ามันเริ่มแก่พี่น้องมันเริ่มแก่มันก็จะแตกออกสิครับผม นี่มันจะแตกออกนะครับ นี่ครับเป็นกลีบมาครับข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือวอลนัทนะครับ นี่นะครับ นี่มันก็เพิ่งจะเริ่มอ่าแก่นะครับเนาะอ่าประทันแห่งบันไดนะครับเดี๋ยวกำลังจะลองแก่ให้เบิ่งครับผม อือหือ ใส่ปากกระดอกพี่น้อง อือหือแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวจะแกะก่อนนะครับ นี่นะครับ แกะเบาๆเดี๋ยวแตกนะครับ เออ โอ้พี่น้องครับผม นี่ครับลักษณะข้างในไหมครับผม มันก็จะเป็นหยักๆนะครับ นี่ครับผมเดี๋ยวผมแกะนะครับ นี่เขากินส่วนนี้มันนะครับ พี่น้อง เหมือนนักบกพี่น้องเนาะอ่าเหมือนนักบกเหมือนบักเรือมันเฮานะครับที่เขาจะแกะกินภายในขาวๆมันนะครับ นะครับผม ปั๊บอืมพี่น้อง นี่ครับ เราจะกินให้เบิ่ง อืม มันพี่น้องมัน อืม อืม ครับผม อืม วอลนัทสดๆเลยครับผมจากต้นครับผมเนี่ย อืม มันดิบนะ ต้นวอลนัทนะพี่น้องเนาะอ่าในต่างประเทศในโซนยุโรปครับมันก็จะมีแบบอ่าหลายสายพันธุ์นะครับผมอ่ามันก็จะมีแบบแบบนี้เนาะคืออย่างอิสราเอลนะครับก็จะเป็นลูกอ่าแบบลายๆเป็นวงรีสิเนาะครับเนาะอ่าแถวอ่าพวก เยอรมนีพวกแถวยุโรปต่างๆนะครับเนาะอาจจะเป็นลูกกลมๆนะครับอ่าข้างในจะเป็นเหมือนสมองนั่นก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งครับมีหลายๆสายพันธุ์นะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับแต่ว่าประโยชน์ของอ่าลูกวอลนัทนี่ มหาศาลเลยพี่น้องเนาะอาจากที่ผมไปอ่าค้นคว้าหาข้อมูลมานะพี่น้องโอ้โหนะครับ มีเป็นสิบอย่างเลยพี่น้องแบบอ่าลดความอ้วนได้แล้วพี่น้องเนาะอ่ากินเพื่อกินแค่นิดนึงนะครับเฮ็ดให้เราแบบอิ่มท้องนะครับลดความอยากอาหารนะพี่น้องเนาะอ่าก็เลยเฮ็ดให้เรากินของอันอื่นบ่ได้นะครับเฮ็ดให้เราเลยแบบอ่าบ่ค่อยหิวบ่อยนะครับนี่คือประโยชน์ของมันแหละนะครับสามารถลดความอ้วนได้นะครับผมอันนี้ก็คืออ่าที่เขาค้นคว้านะครับเนาะว่าประโยชน์ของอ่าวอลนัทมีมากมายหลายอย่างนะครับผมก็สามารถไปรับชมข้อมูลอ่าประโยชน์ของลูกวอลนัทเพิ่มเติมนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวกบน้อยจะแปะลิงก์ ไว้ใต้คลิปของกบน้อยครับเนาะว่าคุณสมบัติต่างๆของวอลนัทมีอย่างมากมายแบบใดแน่นะครับพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ครับผมกบน้อยก็จะมาเก็บวอลนัทนี่แหละพี่น้องเนี่ยเก็บแบบนี้นะครับนี่นะครับ เก็บเอานะครับเก็บเอาจากข้างในพี่น้องเปลือกเอาถิ่มนะครับเปลือกเนี่ยเอาแต่แบบนี้นะครับนะครับนี่ เก็บเลยนะครับ เก็บไปตากแห้งพี่น้อง ให้มันแห้งๆเลยครับผมเนาะให้มันแห้งๆนะครับถ้าเกิดเขาแกะมาเขากัดสิ เพราะเขาเทาะเปลือกมันจะมันจะอ่ากระเทาะเปลือกได้ง่ายแล้วก็จะกินข้างในได้อ่าได้ง่ายนะพี่น้องเนาะแล้วก็แซ่บพร้อมนะครับผม ในอิสราเอลพี่น้องเนาะอ่านายจ้างผมจะมาเก็บนะครับนายจ้างผมเนี่ยแหละเก็บเนี่ยเขาเจ้าจะไปขั่วพี่น้อง ไปขัวนี่แหละขัวทั้งเปลือกเลยครับขัวนะครับเนาะขัวขัวไฟครับอ่าแล้วก็จะมากระทอกินนะครับเหมือนเม็ดบักขามมันเท่าครับผมมันจะอ่ารสชาติจะหอมอ่าแล้วก็จะมั่นมากขึ้นกว่าเก่าพี่น้องเนาะจะเก็บไปขัวกันพี่น้องเอ้ยนะครับเนาะและที่สำคัญเลยพี่น้องนะครับกบน้อยก็จะได้กลับบ้านแล้วครับจะกลับประเทศไทยแล้วนะครับกบน้อยก็จะเอาลูกวอลนัทนะครับไปปลูก ไปล่องกาไว้ประเทศไทยนะพี่น้องเนาะอ่าว่าจะเอาไปปลูกต่อไปนะครับผมผู้ใดสนใจนะพี่น้องเนาะอยากจะเอาเม็ดวอลนัท ไปปลูกนะครับก็ทักมาหากบน้อยได้นะครับเดี๋ยวกบน้อยกลับบ้าน จะเอาไปเพื่อนะครับผม ประโยชน์มากมายหลายอย่างเลยนะพี่น้องนะจะบอกให้นะครับเป็นถั่วนะครับเนี่ยครับ โอเคพี่น้องเดี๋ยวกบน้อยจะพายางเลาะเบื้องต้นมันนะครับเนาะดูลักษณะหมากลักษณะใบจังใดแบบใดนะครับ นี่ละไปดูกันครับผม ตรงนี้ก็เป็นอ่าของงัวของกบน้อยนะครับผมอ่าต้นวอลนัทที่กบน้อยกำลังจะเก็บอยู่ตอนนี้นะครับมันก็ อ่าเกิดอยู่ข้างๆคอกงัวนะครับผมเนาะ อ่าตรงนี้มีแค่ต้นหนึ่งนะพี่น้องนะครับ เป็นต้นที่แบบ เกิดเองตามธรรมชาตินะครับผมเนาะ อ่าปลอดภัยปลอดสารพิษนะพี่น้อง เกิดจากธรรมชาติเลยครับผมเนี่ยนะครับ นี่นะครับตอนนี้ก็เริ่มจะแก่ได้ที่แล้วพี่น้องดูตรงนี้นะครับ นะครับ นี่ครับมันเปลืองสิเนาะ นี่คือลูกวอลนัทนะครับถ้าเกิดแบบหน่วยอ่อนๆมันมันก็จะเป็นเขียวๆ ห่อหุ้มไว้สิพี่น้องเนาะ มันก็จะเริ่มแก่เริ่มแก่ขึ้นนะครับมันก็จะเริ่มกระเทาะเปลือกนะครับ นี่ครับมันก็จะเป็นอันนี้นะครับ ถ้าเกิดเฮาบ่เฮ็ดอย่างนั้นบ่เก็บอย่างมันก็จะหล่นเองนะครับ หล่นไปข้างล่างอันนี้นะครับผมเนี่ยนะครับ จะหล่นกองกันแบบหลายเลยพี่น้องเต็มพื้นเนาะครับเนาะแต่ตอนนี้พอท่านเริ่มหล่นนะครับ อาจจะน้อยแบบฝนตกลมมานะครับจะหล่นกองกันเลยนะครับผมเนาะ อ่าแล้วก็มันจะมีพวกนกพวกกานะครับเป็นของโปรดเลยพี่น้องเนาะ ของโปรดพวกนกพวกกาเลยพี่น้องมันก็จะมากินนะครับ นี่แหละพี่น้องนะครับ นี่คือต้นวอลนัทนะฮะ อือหือ ต้นวอลนัทพี่น้องเนาะ อ่า ก่อนนำไปใส่ประโยชน์มากมายหลายอย่างนะครับผมเอาไปทำขนมไปโรยหน้าเค้กหน้าขนมปังนะครับผมอ่าหรือเอาเป็นพวกเอาเพชรน้ำนมวอลนัทก็ได้นะครับพี่น้อง เป็นน้ำนมเนาะ ผมก็เคยกินนะพี่น้องเนาะนายจ่าเอามาให้กินน้ำนมก็อร่อยเหมือนกันนะครับ แซ่บพี่น้องเนาะอ่ารสชาติเหมือนแบบนุ่มแบบง่าดำเลยพี่น้องนะครับ นี่ครับนี่คือต้นวอลนัทนะครับ อืมนะครับ ดูใบนะพี่น้องเนาะ ดูลักษณะใบของวอลนัทนะครับนี่นะครับ ใบคือใบอะไรพี่น้องคือใบต้นกระเดาบ้านเฮาเนาะ นี่นะครับ นี่ครับหมากมันนะครับ ดูข้างล่างต้นพี่น้อง ดูข้างล่างต้นนะครับ ที่จริงมันมีเบี้ยนะพี่น้องเนาะอ่า ถ้าเกิดลูกวอลนัทมันร่วงไปพี่น้องนี่มันร่วงเนาะนี่ นี่คือเบี้ยพี่น้องเนาะนี่คือเบี้ยต้นวอลนัทนะครับ จริงๆมันเกิดหลายนะครับอ่าเมื่อกบน้อยมาฉีดยาขาหญ้าข้างล่างนะครับมันเลยตายไปแน่ลวกไปแน่ครับผม นี่ครับ เบี้ยต้นวอลนัทนะครับ ผมจะให้ปลูกบ้านเฮาพี่น้อง ให้ปลูกไว้ประเทศไทยเนาะครับเนาะ นี่ครับพี่น้องครับเนี่ยถ้าเกิดมันแก่ มันจะร่วงแบบนี้นะครับเนี่ย นี่ครับต้นที่มันร่วงแบบนี้คือกินแซ่บพี่น้องเนี่ยนะครับ มันร่วงเองมันจะแห้งเนาะ นี่ครับ อืมนี่ครับ โอ้โหนะครับผม นี่ครับคือเบี้ยมัน นี่คือเบี้ยวอลนัทนะครับเนี่ย จะถอนในปลูกบ้านนะครับเนาะนี่ครับ ก็หน่อยฉีดยาฆ่าหญ้ามันเนาะ มันเลยให้มันลวกครับผมเนี่ย โอเคพี่น้องเนี่ยมาเก็บวอลนัทกันนะครับเนาะ นี่คือลำต้นของมันนะครับ จริงๆก็มีหลายต้นอยู่พี่น้องอ่าถัดไปจะมีอีกสามสี่ต้นนะครับ อืมแต่กิ่งก้านสาขานะครับ วอลนัท โอเคมาเก็บกันครับผม มาเก็บกันเลยนะครับวอลนัทนะครับ นี่ นี่พี่น้อง แกะออกไงมันเนี่ย นี่นะครับโอ้แบบหลายเลยพี่น้องเนาะ แบบหลายเลยครับผม นี่ครับ น่าเยอะแล้วนะครับ โอ้พี่น้องครับผม นี่ครับ ตัวมันร่วงเองพี่น้องเนาะ นี่ครับมันร่วงเองครับ นี่ครับ นี่ครับนี่ นี่ครับ ที่มันร่วงมันอาจจะมีนกนะครับเนาะพวกนกพวกยังมาตอดมันนะครับ มันเลยเห็นมันร่วงลงมาพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ โอ้โห นะครับ อืม นี่นะครับ อืมกรอบ อืมกรอบพี่น้องเนี่ย ว้าว นี่พี่น้องพี่น้องเนี่ย นี่ครับ แต่ก็ไม่ลวงเองมันจะแสบพี่น้องเนาะ อืม อืมมัน มันกรอบมาก อืม อืมพี่น้องเนาะ ลวงเองเนาะ นี่นี่ โอ้ อ่าตอนนี้กบน้อยก็ได้เก็บวอลนัทเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเก็บได้ครึ่งถังพอดีพี่น้องเนาะนี่นะครับ หลายๆเตือพี่น้องพี่ โอ้ครับนี่ครับ นี่ครับโอ้หลายเติบนะครับเนาะ วอลนัทนะครับ เดี๋ยวกบน้อยก็จะเอาไป กินนะพี่น้องเนาะเอาไปคั่วกินนะพี่น้อง นะครับแล้วก็จะเอากลับบ้านนะครับกลับประเทศไทยด้วยนะครับเอาไปปลูกอยู่บ้านเฮาพี่น้องเนาะ อ่าลองไปเห็ดพันธุ์ทำพันธุ์เบิ่งพี่น้องเนาะอ่าบ่รู้ว่าจะเกิดบ่เกิดได้อพี่น้อง ลองดูนะครับ ใครอยากได้ก็ทักมาพี่น้องนะครับแล้วกบน้อยจะเอาไปเผื่อเฮาเนาะครับเนาะ ต้นวอลนัทนะพี่น้องเนาะอ่าในประเทศอิสราเอลนะครับก็มีการปลูกทั่วไปนะครับเนาะอ่าปลูกเป็นสวนเป็นธุรกิจเป็นการเกษตรเลยพี่น้องนะครับ พี่น้องอยากรู้บ่ครับผมเนาะอ่าว่าลูกวอลนัทแบบร้ายแบบนี้นะพี่น้องเนาะอ่าที่เขาจะปลูกในอิสราเอลนะครับว่าเขามีวิธีการเก็บแบบไหนนะครับ นะครับอย่างที่กบน้อยเก็บเมื่อกี้เนาะกบน้อยก็ใส่มือเก็บมือเก็บเนาะโอ้ลูกวอลนัทแบบลายนะครับผมแต่ถ้าเกิดทำงานแบบในสวนวอลนัทเขามีวิธีการเก็บแบบใดครับเดี๋ยวไปรับชมกันครับผมเนาะอ่ากบน้อยมีคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันครับเดี๋ยวไปดูกันครับผม นี่ก็เป็นภาพนะครับวิถีชีวิตนะครับการทำงานนะครับของแรงงานไทยในอิสราเอลนะครับที่มีการเก็บวอลนัทกันนะครับผมเนาะก็อยากเห็นไปนะครับเนาะ ก็ขอบคุณนะครับไอไซทียู คีบูนะครับผมเนาะทำสวนวอลนัทนะครับผมที่ส่งภาพมาให้ผมนะครับผมขอขอบคุณหลายเด้อครับนะครับ
เย้ ถ่ายอยู่หัน นี่แหละครับงานอิสราเอลครับ ครับผม อยู่บ้านหน้าขาวอย่างกับไข่กอก อยู่เมืองนอกหลังลอกอย่างกับงูสิง เป็นเมียเป็นลูกก็ได้
โอเคครับผมเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับกบน้อยก็ต้องขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับผมเนาะอาที่เขามารับชมคลิปของกบน้อยเกษตรเจเนเรชั่นนะครับอาจังใดก็ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับอ่าเพื่อจะบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของกบน้อยนะครับอ่าก็อย่าลืมเนาะพี่น้องอ่ากดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเนาะเพื่อจะอ่าเป็นกำลังแรงใจให้กับน้อยให้คลิปต่อๆไปครับผมเนาะเดี๋ยวค่อยพบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับเนาะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ